ดูจากประเด็นเรื่องยาเสพติดก็จะไปถึงเรื่องของการขับขี่ยวดยานพาหนะด้วยนะคะเพราะว่าสารกดประสาทหรือว่าแอลกอฮอล์ก็มีผลต่อการขับรถก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้และยิ่งเข้าใกล้ช่วงวันหยุดยาวค่ะคุณสุชาดาคือเข้าพรรษาหยุดห้าวันเต็มๆเลยนะคะ
ค่ะ ห้าวันนะคะก็ต้องมีการคุมเข้มเรื่องนี้เพราะว่าเวลาเข้าสู่ช่วงเทศกาลเนี่ยก็มักจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเป็นประจำค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะที่สถานีขนส่งกรุงเทพสายใต้ใหม่ถนนบรมราชชนนีค่ะพลตำรวจตรีอุทาสินผู้บังคับการตำรวจนครบาลเจ็ดได้ปล่อยแถวระดมป้องกันอุบัติเหตุแล้วก็อำนวยความสะดวกด้านการจราจรในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานะคะเพราะว่าเป็นช่วงวันหยุดยาวด้วยก็มีการจัดทหารมีอาสาสมัครจราจรเข้ามาร่วมทั้งหมดแปดสิบนายค่ะที่ผ่านมาดูจากตัวเลขสถิติการเกิดอุบัติเหตุแล้วน่าเป็นห่วงอย่างปีใหม่อย่างสงกรานต์มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นถึง
ค่ะ ใช่ค่ะ
สามพัน ครั้งแล้วยอดผู้เสียชีวิตทะลุไปแล้ว สี่ร้อย คนมีผู้บาดเจ็บอีก สี่พัน คนนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ต้องมีการคุมเข้มเรื่องนี้ค่ะ
ใช่ค่ะดังนั้นนะคะระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบ กรกฎาคมนี้ตำรวจนะคะประกาศแล้วจะเน้นจับกุมข้อหาขับรถขนาดมึนเมาสุราขับรถเร็วเกินกำหนดกฎหมายนะคะการขี่รถจักรยานยนต์หรือว่านั่งซ้อนโดยไม่สวมหมวกกันน็อกก็จะโดนจับด้วยนะคะตรงนี้แหละค่ะก็จะใช้เทศกาลปีใหม่สงกรานต์ที่ผ่านมาคือยึดรถไว้ก่อนเลยถ้าเกิดว่าหมดเทศกาลแล้วถึงจะคืนรถให้กับประชาชนที่โดนจับด้วย
ค่ะ อ่าค่ะก็ไม่มีรถไปเที่ยวด้วยนะคะถ้าเกิดแบบนี้
ใช่ค่ะระมัดระวังหน่อยละกันค่ะ
ค่ะก็เป็นการใช้อำนาจตามมาตราฉบับที่ สี่สิบหก ของคสช.
ค่ะ
ค่ะก็จับปรับเด็ดขาดนะคะ